สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ <laughs> รายการ ต้นไม้ใบหญ้าพะเยาทีวีชุมชนมาแหมแล้วนะครับ สุกนี่ก็จวนพี่น้องไปพอ เก้าไม้เศรษฐกิจแหมอย่างหนึ่งนะครับเก้าไม้ชนิดนี้ล้ำล้ำขนาดนักถ้าไผได้กินแล้วเนี่ยติดใจไปตลอด กินแล้วใครกินแหมกินแหมใครกินติ๊กติ๊กนะครับเก้านี่ครับเก้าเนี่ยนี่เนี่ย เก้าอย่างเอ่ย เขาเรียกว่าเก้าทุเรียนบ้านเฮานะครับเพราะนั้นพาท่านผู้ชมมารู้จักว่าทุเรียนที่เขาขายตามกาดตามหลีเนี่ย กิโลเป็นหลายร้อยเนี่ย บางพ่องบางตีนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีมันจะได้บ่ล่ำบ่เหลือทุเรียนในแปลงใบแปลงบอดนะเพราะฉะนั้นเฮาก็มารู้จักทุเรียนที่จริงรู้จักทุเรียนกันแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าทุเรียนเนี่ยเป็นไม้เศรษฐกิจมีราคาแพงแต่บ้านเฮาเนี่ย ปลูกก็มีปัญหานะครับ เอามาปลูกกับปลูกแค่เปิ้นนั่นแหละปลูกแล้วบ่เป็นปลูกแล้วเป็นแล้วตายปลูกแล้วบ่เป็นน้อยมันต้องเป็นจานนั่นคือปัญหานะครับวันนี้ รายการต้นไม้ใบหญ้าก็พาท่านผู้ชมมาที่ร้านหนานชาญพันธุ์ไม้ห้วยเกียงอำเภอจุนจังหวัดพะเยาเช่นเคยนะครับเพราะที่นี้เนี่ยเป็นศูนย์รวมของ ต้นไม้ ไม่ผลไม่สปะสปีที่พี่น้องต้องการจะปลูกกันอย่างมาที่นี่ครับ ทางเจ้าของมันก็ใจดีใจดีทางอันป่อเลี้ยงทางแม่เลี้ยงเป็นนานาใจดีขนาดนักล่ะยืมสตังค์ก็ได้เด้อนะครับถ้าหากว่าอันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยซื้อก็ไม่ใบยาซื้อราคาเท่าใดถ้าสตังค์บ่ยืมเจ้าของร้านจ่ายไปก่อนก็ได้เอามาใส่ทีหลังนะครับเอาไปปะกับแม่เลี้ยงสีก่อน สวัสดีครับแม่เลี้ยงคร
เจ้า หัวัดดีเจ้า
บสวัสดีครับ วันนี้ตะกี้บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าจะปาเปิ่นมาหูจักเกาทุเรียน ทุเรียนเนี่ยมันมี กี่อย่างนี่มีหลายอย่างเนาะ
อ๋อ ทุเรียนมีหลายสายพันธุ์เจ้า
หลายสายพันธุ์มันมีจื่อก็
เจ้า มีเจ้า อย่างนี้ก็พันธุ์หมอนทองเจ้า
ที่หูจักหมอนทอง
หมอนทองมูซานคิง
ก้านยาว
ก้านยาว พวงมณี หนามดำ
หนามดำมันมีหนามกะ
เจ้าหนามดำ <laughs> จื่อมันเจ้า
จื่อมันเนาะ
เจ้า
หมอนทองก้านยาวพวงมณีหนามดำมุน
มูซันคิง
สังคิง
เจ้า
แล้วก็อะไรอย่างลุงลุงลิงลิงสปะสเปนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็มันมีจื่อหลากหลายก็แล้วแต่สายพันธุ์เป็นมีการผสมข้ามไปข้ามมาเนี่ยมันก็คงจะแตกต่างกันตรงไหนก็บ่ฮู้คงจะเป็นเรื่อง
เจ้า
ลักษณะผลหรือลักษณะมันแตกต่างกันตรงไหนที่เขาเพียงจื่อเนี่ย
มันแตกต่างกันตั้งแต่ใบขึ้นไปนะเจ้า
อ๋อลักษณะใบสั้นใบยาว
เจ้าลักษณะใบเจ้า
หน่วย
หน่วยมันกับลักษณะมันก็คล้ายๆกันนะหน่วยมันนะเจ้า
ครับหน่วยป้อมหน่วยยาวหน่วยหลวงแล้วก็
เจ้าเจ้า
ส่วนใหญ่ทุเรียนมีหนามเนาะ
เจ้าทุเรียนที่ไหน
อันนี้ก็มีหนามหน่วยมันนะหน่วยมันนะมีหนามเนาะแต่เก้ามันบ่มีเนาะ
เจ้าเจ้า เจ้าบ่มีเจ้า
นะครับ เพราะนั่น ทุเรียนมีหลายจื่อมีหลายอย่าง แต่ที่ฮู้จักกันได้แต่เลยนะครับเนาะตึงเปิ่นตึงดัวเนี่ยหมอนทองก็ฮู้จักการยาวก็ฮู้จักตอนที่เปิ่นใส่ท้ายรถขายนะ
<laughs> เจ้า
<laughs> ลำบ่ลำกิโลอัน150 200 300นั่นนะ
เจ้า
ก็ฮู้จักตอนนั่นแหละ แต่เฮาไปซื้อก็ได้แกนเดียว
เจ้าแม่นเจ้าเจ้า
มันแพง แต่เนี่ยจะได้ก็คือว่าถึงหน้าทุเรียนไปแล้วเขาได้กินเป็นโอ้โหเป็น10เป็น20แกนเนี่ยต้อง
ซื้อต้นไปปลูกเจ้า
เอาต้นไปปลูกครับปลูกที่ไหน
<laughs> ต้นไปปลูก
ปลูกที่ดินเฮาหั่นกะอันนี้คือปัญหาว่าที่มาวันนี้นี่นะ
เจ้า เจ้า
ก้าทุเรียนที่ไหนก็มี
เจ้า มัน
แต่เอาไปแล้วเนี่ยไปปลูกเนี่ย
เจ้า
ก็เลยว่าปัญหาพี่น้องชาวบ้านที่ปลูกทุเรียนแล้วมันบ่ประสบผลสำเร็จคือมันเหี่ยวมันตายเนี่ยการดูแลรักษาเนี่ยถามกันถ้าเราซื้อต้นทุเรียนไปปุ๊บเนี่ยเอาไปปลูกเนี่ยจะได้ให้มันรอด
เจ้า มันการปลูกทุเรียนให้มันรอดก็คือเราต้องดูแลใส่ใจเปิ้นว่าทุเรียนที่เราปลูกไปแล้วเนี่ย ลักษณะใบที่มันเป็นจะไดมันเฉาก็มันเหลืองก็เราต้องสังเกตดูตรงใบมันก่อนเจ้า
อย่างต้นสมบูรณ์จะเอ
เจ้าอย่างสมบูรณ์นี่ก็คือใบมันก็จะสดชื่นตัวนี้มันก็จะบ่ห่อ
อันนี้ลงขุมได้เลย อ๋อ
ถ้าว่ามันขาดน้ำหรืออย่างเนี่ยตัวนี้มันก็จะหอบเข้าไปนะเจ้าเราต้องสังเกตตัว
พอ มันเขียวมันก็แสดงมันสมบูรณ์นะครับ
เจ้า
สำคัญที่ว่าการเตรียมหลุมเนี่ยจะได้
เตรียมหลุมการขุดหลุมลงไปเนี่ยขุดหลุมลงไปมันจะต้องมีดินตีผสมเรียบร้อยแล้ว กะยังตีบ้านนี่กะทำเป็นมักดินกับมักแกลบ
มาปลูกดินมาได้กะ
บ่ได้เจ้าเพราะว่าหากทุเรียนนี่มันจะอ่อนแอการหากินมันจะยาก
มันหากินยังก็ไม่อื่นมันเฮาบ่ได้
เจ้ามันบ่ได้เจ้าเพราะว่า ตีเขาอยู่คือ ร้อนชื้นแต่บ้านเฮาอ่ะ มีฮ้อนมีหนาว ชื้นน้อย
อ๋อ แต่ว่าทุเรียนนี่บ่ชอบหนาว
บ่ชอบหนาวเจ้า
บ่ชอบหนาวถ้าหนาวแต้ๆมันก็จะ
เจ้านอกเจ้า
มีปัญหาเนาะครับก็หมายความว่าเตรียมหลุมเนี่ยหลุมทุเรียนเนี่ยบ่ใช่ว่าขุดเราปลูกได้เลยเพราะดินมันเฮาก็บ่เหมาะสมกับ
เจ้า เจ้าแม่นเจ้า
ทุเรียนที่จะเป็นแต่จะต้องปรุงดินเหี่ยก่อน
เจ้าปรุงดิน
นะครับ อ่ะการปรุงดินเนี่ยได้
ปรุงดินคือที่บ้านใจแกลบดิบผสมกับดินหมักไว้
ขี้แกบ อ๋อ
ประมาณ7 วัน
แกบโค้ง
เจ้า
ผสมดิน
เจ้าแล้วก็ฮื้อปุ๋ยโดยเจ้าฮื้อปุ๋ยสูตร15ผสมลงไป
แกบโคมผสมดิน
ผสมปุ๋ย
ขนาดเต้าๆกันแล้วเอาปุ๋ยสูตรเสมอสูตร15คลุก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 
เจ้าแล้วก็หมักไว้อาทิตย์หนึ่ง
มักไว้ 7 วัน
แล้วก็กำนี้ก็ใจ
ได้
ขุยมะเป้า ขุยมะเป้าลงไปหมักอีก
เอาสูตรกันนะ
เจ้าหมัก
มีแกบโค้งมีดินมีปุ๋ยขุยมะพร้าว
เจ้า
4 อย่าง
สี่อย่างหมักไว้
4 อย่างมักไว้7 วัน
เจ้า
7 วันเสร็จแล้วก็เอามาใส่ขุมมัน
เจ้าเอามาปลูกเจ้า
ใส่ขุม ใส่ขุมเรียบร้อยก็รดน้ำอย่างก่อน
เจ้า
รดน้ำไปคีเปอร์ก็
เจ้าบ่ต้องขึงกับขี้เปื้อเจ้าเพราะว่าอันนี้มันบ่ชอบ
แล้ว ก็เอาทุเรียนลงขุม
เจ้า เจ้า
อ๋อจะอันนะกะ
เจ้า
เสร็จแล้วก็ การรดน้ำเนาะ
การรดน้ำ ใหม่ๆนี่ก็ควรจะฮื้อทุกวันแต่ขนาดบ่ฮื้อเยอะเกินไปนะเจ้า
อ๋อ
ดูให้มันชื้น
บ่ให้ขาดน้ำ
เจ้า
แห้งก็ตาย
เจ้า
น้ำหนักก็ตาย
แชะตายเจ้า
ดินบ่ดีก็ตาย
เจ้า
แล้วมันจะได้กินหน่วยกันนี่
ได้กลิ่นเจ้า
กะ
เจ้ามันอยู่ที่การดูแลเจ้า <laughs> เสร็จแล้วกันนี่ถ้าสมมติว่าเราก็ต้องไปดูสังเกตใบเขาอีกทีว่าเขาเหี่ยวก็
<laughs> เนี่ยจะได้ต่อหลังจากตรงนั้นแล้ว
เขาเหลืองก็ถ้าบ่แน่ใจว่าน้ำปอเขาก็ควรจะขุดดินลงมาพอ
อ๋อมันจะพอจะได้อ่ะ
ว่าตั้งปื้นอ่ะมันชื้นก็เจ้า
มันแจ๊ะก็
เจ้ามันชื้นก็
หรือมันแห้งก็
เจ้า
ถ้ามันแจ๊ะ
ก็
ก็น้ำก็เบาๆหน่อย
เจ้าเบาๆน้อยหนึ่ง
ถ้ามันแห้ง
แห้งก็ควรจะ
ก็ใส่น้ำ
ฮื้อน้ำแหมเจ้า
ก็หมายความว่าให้มันเปี้ยพอดีพอดี
เจ้าต้องพอดีเจ้า
ถ้าเปี้ยลำไปก็เน่า
เจ้า
สมมติว่ามีปัญหาเรื่องทุเรียนก็ใบกระจาดงามแต่ปลายมันแห้งๆนั่นเป็นอย่างนี้
ช่วงหนึ่งอ่ะน้ำมันอาจจะแห้งเจ้าน้ำมันอาจจะบ่พอแล้วก็ตังนี่ก็หดน้ำเข้าไปมันก็จะมีป่ายมันจะแห้มๆน้อยหรือว่าบางคนฮื้อปุ๋ยเยอะไปเจ้า
ล่ะ อ๋อ อ๋อปุ๋ยหนักกับปลายแห้ง
เจ้าแม่นเจ้า
ขาดน้ำกับปลายแห้ง
เจ้าอาการมันบอกเจ้า
อันนี้ก็เป็นความละเอียดอ่อนเนาะว่า
เจ้าต้องละเอียดเจ้า
เหมือนกับเลี้ยงละอ่อนทารกนะครับฮือกินก็ให้บ่ฮือกินก็ให้นะเอาว่าก็มีปัญหาจะอัน
เจ้า
เสร็จแล้วก็เฮาผสมดินใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเลยกะ
เจ้า
ถ้าหากว่าอีนะครับเลี้ยงสีครับ พี่น้องชาวบ้านบางคนเนี่ยเป็นการเตรียมหลุมที่เขาเอาแกบมามักเอาขุยมาเป้าเอาปุ๋ยมามัก7 วันแล้วมาใส่ขุมใส่ขุมทุเรียนก็ใส่เนี่ยมันบ่สะดวกอ่ะอันตั้งเพศมันบ่ได้ทำดินปลูกสำเร็จไปเลยกะ
มีอยู่เจ้า
ปุ๋ยเฉพาะทุเรียนโดยเฉพาะ
เจ้าปลูกเฉพาะทุเรียนเลยเจ้า
เฉพาะทุเรียนสูตรทุเรียนโดยเฉพาะ
เจ้าแม่นเจ้า
มันบ่ใจไอ้ดินที่เขาเป็นถุงชาวบ้านใจได้ก่อน
ตัวนั้นเขาใจไอ้แกลบดำใส่เจ้า เวลาหดน้ำลงไปแกลบดำเนี่ย บางครั้งมันมีปัญหาเรื่องมันบ่ซึมนักเจ้า
อ๋อคือมันเหมาะสมกับทุเรียนนะครับ
เจ้าแม่นเจ้า
เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมครับ ถ้าซื้อทุเรียนไปปลูก เตรียมขุมอย่างที่ว่า แต่ว่าขุดแล้วใส่ทุเรียนลงไปเลยเนี่ยปัญหารอดกับบ่รอดเนี่ยมันเต่ากันคือ50-50 ทางที่ดี ซื้อต้นมันไป พร้อมกับ
ดินปลูกเจ้า
ดินปลูกทุเรียนโดยเฉพาะ
เจ้า
สูตรหนานชาญพันธุ์ไม้
เจ้า <laughs>
เอาไปคลุกเคล้าในหลุมปลูกที่เขาจะปลูกทุเรียน ถ้าได้ตรงนี้แล้วเนี่ยรับรอง
เจ้ารับรองดินนี่จะบ่มีปัญหาแต่ต้องดูเรื่องน้ำ
ครับ ดินนี่เป็นขายจะได้
ดินนี่ถุงละ30 บาทเจ้า
อ๋อ 30 บาทบ่แปลงเนาะ
เจ้า
อย่างทุเรียนนี่แปลงกับมาเดียวกาตัวอีนี่
ตัวนี้ประมาณ200 กว่าบาทเจ้า
อ๋อครับเพราะฉะนั้นถ้าซื้อกาทุเรียน1กา1ต้นนะครับประมาณ100 200 300แล้วแต่ขนาดแล้วแต่พันธุ์มันเนาะ
เจ้า เจ้า
เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยไปเหี่ยเอาดินปลูกไปเหี่ยถุงหนึ่งเสร็จแล้วก็ไปเนี่ยอย่างที่ว่าจากกี้นะขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาดินปลูกผสมเข้าไปเอาน้ำเข้าเหี้ยให้มันจุ่มนะครับแล้วก็เอาต้นทุเรียนเข้าปลูกดินที่เหลือก็สุมให้มันซุ่มๆอย่างน้อยนึงนะครับ
เจ้า
ข้อควรระวังคือบ่ให้น้ำแช่
เจ้าน้ำมันควรแจ้เจ้า
แล้วก็ รดน้ำสม่ำเสมอให้พอดีพอดีอันนี้ได้กินทุเรียนแน่
เจ้า
ปีเดียวมันออกหน่วยก็
ใช้เวลาอยู่4 ปีเจ้า
4 ปี
เจ้า
3 ปีนี่ดูแล
เจ้าสี่
ปีที่4นี่ได้กินแน่ๆนะครับที่นี่ก็บ่ต้องไปซื้อกิโล200ละ
เจ้าออกดอกเจ้า เจ้า
ได้กินทุเรียนปีละ 20 แกน
กิน เจ้า กินฝีมือตัวเองเจ้า
นะครับ
<laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยในรายการของเราตรงนี้นะครับในช่วงนี้ก็คงจะได้ ใจเวลาที่อันแนะนำเป็นนอกไปอีกกันเนาะ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวโอกาสหน้าๆเนี่ยเขาก็มาเอาก็มาอุ่นน้ำปะนับปะเลิกขี้เต๋อนี่ก็มาผางมาปิ้นก็มาแนมมามุดสปะสปิเขาก็จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมว่าเปิงใจจะปลูกก็ไม่ชนิดใดเนี่ยเขาก็มาชมพอว่าตีล้านนานชาญพันไม้ที่บ้าน ห้วยเกียงนะครับอำเภอจุนจังหวัดพะเยาบ่ไกลบ่ไกลสักน้อยนะครับเอาสตางค์มาเล็กๆน้อยๆได้ก็ไม้พันธุ์ดีไปปลูกในบ้านในจองแฮมบอกกี่ปีก็ให้ลูกให้หลานได้กินได้บริโภคต้นไม้ที่เขาปลูกเองภูมิอกภูมิใจตึงเปิ่นตึงตัวอิ่มต้องตัวเองนะครับ
บ้านห้วยเกียงเจ้า
วันนี้ก็คงใช้เวลา แนะนำพี่น้องไปตีก่อนเนาะเอาทุเรียนมาฝากแล้วก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้องไปก่อนครับปะกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เจ้า